ทำไงอ่ะ เราไม่มี
เมื่อฉันนัดเด็กทางอินเทอร์เน็ตครั้งแรก
พี่ห่วงหนูมากพี่ห่วงหนูหนูห้ามไม่มีใครเป็นอันขาด
ฉันถูกเด็กเชียงใหม่ยกเลิกนัด
ไหวน้องไหวใช่ไหมครับ
ด้วยความที่ทุกอย่างไม่เคยเป็นใจให้กับฉันเลย แต่ชายกระสันอย่างฉันต้องมีคู่
คือผมหา เด็กมาทั้งคืนไม่มีใครเลย ผมจะหาเพื่อนเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยตัวผมเองเราก็ต้อง search คำว่าหาเด็กเอ็นเฮ้ยมี
โอ้โหโคตรคลาสสิกเดี๋ยวนี้หาง่ายขนาดนี้เลย
เว็บด้วย เด็กเอ็นฮับเหรอโอเคเดี๋ยวไปกดบนรถแล้วกันโอเคไปเมย่า
แต่เดี๋ยวนะแล้วกูไปใช้ชีวิตลำบากมาแต่แรกเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนี้เลยเหรอ ฉันแค่ระบุสถานที่แล้วก็นัดหมายตามที่ต้องการแล้วก็เลือกได้เลยเหรอ โอ้โห มีครบทุกแนว เราอยากเจอคนแบบไหนก็ระบุมีทั้งชายทั้งหญิงและฉันก็เลือก เอานี่แล้วกันนี่เลยปกติคือโมจัดให้ไงแต่อันนี้หาเอง แล้วถ้าเกิดเขาไม่มาล่ะหรือว่ามาแล้วไม่ตรงปกแล้วฉันจะทำยังไงวะเนี่ยในที่สุดเธอก็ตอบรับฉันเอาละ
มาจริงปะวะ เด็กเอ็นฮับเนี่ย
ฉันพยายามสอดส่องสายตาเพื่อมองหาเธอในระยะเวลาครึ่งชั่วโมง หรือว่ากูจะเจอดีแล้ววะเนี่ย
อย่าบอกนะ
นั่นคนหรือหลอดนีออนเคลื่อนที่โอ้โหแต่เดี๋ยวนะทรงนี้เลยเหรอ สาวเมืองตัวเล็กสเปคโอ้เด็กมหาลัยขาวจั๊วโอ้ย
น้องสวัสดีครับ จับมือหน่อยครับ
นี่คือการละลายพฤติกรรมของเด็ก
รู้เขินอะไรอ่ะ
เขินกล้องอะ
ใครไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวก่อน
เจอกันครั้งแรกฉันจะไม่ทำให้เธอขายขี้หน้าเป็นอันขาดโอ้มีเกอร์กรุ๊ปด้วย
พี่ฝากน้องคนหนึ่งเข้าวงได้ไหมครับ
แค่เริ่มแม่งก็เล่นน้องซะแล้วไอ้
หนูว่าพี่กวนตีนไหม
ไม่นิดนึง
พี่ว่ามากเลยแหละ
มีคนบอกไหม
เด็กมชเหรอ
เทคโนค่ะ
ฮะ
หนูเรียนเทคโน
เทคโนแนะนำตัวเองเป็นภาษาเหนือหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อน้องน้ำฝนนะเจ้า
กูก็พูดได้แบบนี้ไปลองเนี่ยสูงเท่าไหร่
153
150
เฮ้ยกล้องสวยนะเนี่ยหน้าหนูใส่
เอาแหละรู้จักกันแล้วนะได้เวลาลุย
เด่นผมบอกเขาว่า น้องพี่อะเหงื่อออกเยอะนะ แล้วน้องเขาก็หยิบ
ใช่ครับโคตรเตรียมพร้อม
คนก็บอกว่าอยากให้ไป ถนนคนเดินท่าแพเอาไปยังไงอะเราต้องแกะออกมาแล้วก็ต้องซับหน้า
จะเอาเลยปะ
หนูพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ถึง
อ๋อ
มีแค่มึงเท่านั้นที่คิดเรื่องแบบนี้
อ๋อแป๊บนึง หนู แขนเจ็บเมื่อวาน โอ้
มึงเคยเป็นคอลเซ็นเตอร์เก่ามาก่อนหรือเปล่า
ร่างกายมันอ่อนแอเนาะ ไป เดินไปข้างหน้าก่อนแล้วก็เรียกแก๊ปก็ได้
แก้มตี้นี่ก็โวยอยู่ไอ้
โวยเขาโวยทำไมอ่ะ
โวยโวยก็คือไวไง
อ๋อโวยโวยแปลว่าไวเหรอ เจอกันลูก อันนี้เราเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วค่ะ
ความสามารถเราคืออะไร เราจบศิลป์มาเนี่ย
นี่มึงคุยอะไรของมึงเนี่ย
ตอบยากอะไม่มีเลยชอบกินเหล้าด้วยวะ
ดีความสามารถสุดยอด
งั้นให้กูออกเลยไหม
โอเค
กินเหล้าไหม
โอ้พี่ไม่ชอบกินนะดิ
มุสาวาทา
โอเคเดี๋ยวคืนนี้มาดวลกัน
มันจะมีความสุขใดที่อยู่กับสาวเชียงใหม่ที่แบบในวันที่สดชื่น
อากาศบริสุทธิ์โอ้เมือง
โคตรร้อนเลย
อ๋อเหรอโทษ
เพราะว่า
อ๋อหนูไม่ใส่เสื้อดีๆล่ะ
คือหนูรีบอะหนูหาเสื้อผ้าไม่เจอ
ด้วยความที่รถมันติดมากอะฉันเลยบอกให้น้องพยายามแก้ปัญหา
ตุ๊กตุ๊กได้ตุ๊ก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 เชีย ตุ๊ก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 
แต่เดี๋ยวนะน้องเขามา entertain มึงแต่น้องเขาไม่ควรจะลงทุนขนาดนั้นโอ้โห
โอเคโอเค
กูวันนี้ไม่ใช่ feel แฟนละ
ไป
เบลค่ะ คนสู้ชีวิต
มันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ย
ตุ๊กตุ๊กเชียงใหม่กับกรุงเทพต่างกันยังไงคะ
ต่างกันตรงที่ตรงนี้มีหนูไง หวานไหม
หวานเกินเขินอะ
อ้าว
น้องก็เป็นคนเมืองเนี่ย
ก้นเจียงใหม่เนี่ยนะพอเขาเจอกันเนี่ยเขาจะเมาส์มอยเอาแหละฉันของีบสักครู่และฉันรู้สึกว่านิสัยเราเนี่ยเข้ากันได้นะอุ้ยรายละเอียดเขากรอกไว้ดี
เพื่อนพี่อ่ะแนะนำให้พี่ไปกินอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งเขาบอกอร่อยมาก
ร้านไหนคะ
ชื่อซายุริอะไรอย่าง
ไม่ใช่ มันไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นปะ
และในที่สุดเวรกรรมก็มีจริง
ทำไงอ่ะเราไม่มีลมด้วย
ก็รอฝนหยุดก่อน
ฝนอีกแล้วเหรอและน้องก็ชื่อฝน
แล้วน้องซ้ำชื่อฝนแฮะเนอะ
ถนนคนเดินประตูท่าแพฉันมาถึงได้ไงวะเนี่ย
หาร้านอะไรหลบมานี่ ครับระวัง
และพายุก็โถมกระหน่ำ
หนาวไหม
หนาวค่ะแต่ว่าเปียก
บางทีกูก็สงสัยนะว่าไอ้น้องเขาเป็นนักวิ่งทีมชาติหรือเปล่า
วิ่งไปก่อนเลย ไปดิ
ทำหน้าที่สุภาพบุรุษ
ตกหนักมากระหว่างนี้ก็หาอะไรกินเล่นไปก่อน
ไม่นะเดทของฉันจะจบที่ร้านฟาสต์ฟู้ดเหรอและแกดูน้องฝนอ่ะแกดูอ่ะ
มีปัญหากับเสื้อเหรอ โค ตรงหน่วยอยู่เท่าไหร่นะ
25ค่ะ
หรือว่าการที่ฝนตกจะทำให้ฉันกับเธอสนิทกันเร็วขึ้นแล้วก็ สนิทใจกันมากขึ้น ฉันว่ามันตรงปกไปทุกอย่างเลยอ่ะ พวกแกเคยเรียกเด็กแบบมาเดินตลาดไหมแกไม่เคยลองใช่ไหมลองดูดิ
ฝนตกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่คือมันหยุดแล้วไง
ก็ถนนคนเดินท่าแพนะครับมีเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว เท่านั้นนะครับ
แกสอนจานสอนผม
ไม่อันนี้เขาบอกบ่งบอกว่าอันเนี้ยคือคนที่เชียร์แมนยู
กูนี่อายแทนน้องจริงๆด่านในเนี่ยนะโอ้ยเขาก็มีอาหารขายเยอะแยะมากมายก่ายกอง
นี่เขาจะเล่นกีตาร์ลูก มันเกิดมาเพื่อฉัน Why I want a strawberry. Do you want strawberry or black?
นี่มันคู่ผัวเมีย 18 มงกุฎ
You order speak Thai, speak Thai.
สตรอเบอรี่ชีสพูดไทยได้ อ๋อพูดไทยได้ เมาไหม
What อร่อย
ยังมึงยังไม่หยุด
อร่อย
อร่อย ยัมมี่
Yummy. Oh, yummy.
โอ้ย
Oh my god. โอเคผมสแกนนะครับพี่
นินทาอะไรฉันรู้นะเว้ย
อร่อยไหมลูก ทำนะ
ฉันว่านะมันเหมาะกับนักท่องเที่ยวมากกว่าแหละใครอยากหาอาหารกินก็ฉันว่าน่าสนใจ
อาหารนี่มันแบบไม่ค่อยมีอาหารเหนือนะเป็นอาหารขายนักท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
เดินเชียงใหม่กับสาวเชียงใหม่นี่โอ้มันดีอย่างงี้นี่เองไม่น่าละเพื่อนฉันไม่ค่อยชอบกลับฉันตกลงว่าฉันจะดินเนอร์กับเธอกลางตลาดนี่แหละ
จานเล็ก
ตัวแค่นี้กินหมูกรอบ
มันสะบัด
เป็นตลาดที่ สวยเนาะ
ค่ะสวย
เข้าใจง่ายไอ้อยากขายอะไรสวัสดีค่ะ ได้สวัสดี
ไอ้พวกพี่เพอแกต้องใจเย็นๆนะเว้ย
โอ้ยเอาแล้ว
และนี่คือนิสัยกูเวลามากับผู้หญิงอะนะ
เอามาชุดหนึ่งจ้าเอา double cheeseburger หนึ่งจ้า ห้ามลืมนะเตือนด้วยนะเข้าใจไหม
มีอันนี้อันนี้แล้วก็อันนู้น
อันนี้
เห็นไหมปอดชายเมืองกรุงมาปะมาปุงนะเวียงเจียงใหม่
นุ่มไก่นุ่ม น้ำ
ไก่
มันคือไก่
สเต๊ะเหรอ
ใช่ครับน้องดูแลดียิ่งกว่า เมียกูที่บ้านอีกโอ้น่ารัก
ทุบทิ้งได้นิดหน่อย
อย่างสีเหลือง
yellow
และนี่คือสิ่งที่คนเชียงใหม่ไม่ทำ
คนเชียงใหม่เขาไม่ถ่ายกันอย่างนี้ใช่ไหม
หนูไม่เคยถ่ายกับป้ายนี้เลย
งั้นไปเลยไปถ่ายซะจะได้รู้
ได้ครับไปค่ะ ดื้อ
อุ้ยเด็กดู
เด็กดื้อต้องโดนอะไรเอาหัวโขกโดนเอาหัวโขก
โดนอะไร
เดี๋ยวไอ้อ่านคนเขามองทั้งถนนมึงจะพาน้องไปไหน
มั่นใจว่าดื่มไหวใช่ไหมครับ
ไว้ค่ะ
เป็นร้านเดียวในเชียงใหม่
ออร่าเหรอ
ที่พนักงานจะไม่ทำให้ฉันเกมและดูมันเลือกทำเลให้น้อง
เดี๋ยวเราอยู่นี่นะพี่ไปห้องน้ำนะ
เดี๋ยวมาคุยกันก่อนผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง
ดีมากคือแบบไม่คิดว่าการ search แบบเด็กเอ็นฮับแล้วมันจะได้ขนาดนี้อะเอ๋มา Lady First
เฮ้ยไอเด็กน้ำฝนแกก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย กูดูแววแล้วน้องเขาไม่น่ารู้จักไอ้บอยอ่ะโอ้พยายามจะมอมฉัน
มีความสุขไหมครับ
ผ่านมาหลายชั่วโมงฉันก็กลัวจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ บรรยากาศดูเป็นใจพายุลงอย่างหนัก เราสองคนจะเผลอใจไม่ได้นะเว้ย กูว่าวันเนี้ยเละเละแน่ๆ
กูจะออกตอนนี้ กูจะออก
ก่อนจะไปต่อเราต้องละลายพฤติกรรมกันก่อนเอาแหละมา
บอยชอบไอ้พวกฮาวๆแบบเนี้ยบอยชอบที่สุด
นี่พวกแกมาแค่สองคนนะโว้ยไม่มีใครดูแลนะโอ้โหยกกันขนาดนี้
มีความสุขไหม
มีความสุขมากค่ะ
จริงเหรอ
พี่ตลกไหม
เราตลกปะล่ะตลกมากไหม
มึงออกลูกนักเลงซะแล้ว เรียบร้อยล่างทองออกมาทั้งคู่เลยบ้าเอ้ย พวกแกรู้สึกแม้ว่าเหมือนเราสองคนจะคิดกันจริงๆอ่ะ มึงได้เด็กก็มีความสุขอยู่หรอกแต่มึงต้องมีสติ
แต่พี่ถามไปแล้วมีแฟนหรือยัง
ไม่มีไง
เป็นแฟนพี่ไหม เป็นแฟนพี่ไหม
โอ้โหไอ้อานมึงทำอะไรลงไปเนี่ยอุ้ยขนลุก
อ๋อเรื่องนี้เขาไม่มาพูดเล่นกันใช่ไหม เขาต้องจริงจัง
ใครก็ได้ตอนนี้ช่วยห้ามมันทีใช่ตอนเนี้ยกูกับน้องจะครบลางแล้ว
พี่ห่วงหนูมากพี่ห่วงหนูหนูห้ามไม่มีใครเป็นอันขาดหลังจากนี้ไป ห้ามหนูไป
จับมือพี่อยู่นะ
จับมือพี่แล้วห้ามปล่อยนะ
และฉันก็มีเรื่องที่ฉันสนใจอยู่ขอถามหน่อย
ไม่ถึงว่ามันเล่นยากไหมคือหาง่ายแต่ว่าสมัครเงี้ยมันยากปะ
ไม่ยาก
แล้วทำไงอ่ะ
แค่กรอกนี่ไงพี่ก็กรอกเขามีให้กรอกเห็นไหมพี่ก็แค่ใส่
งั้นแปลว่าพี่ก็ทำได้ดิ
ใครก็ทำได้พี่ก็ทำได้ไปทำดิ
เนี่ยดูไอ้พ่อหนุ่มคนเนี้ยพ่อหนุ่มคนนี้ทำได้
หุ่นหมี
มีเหมือนกันเลย
เจอพี่นั้นเรียกไหม
หนูเรียกพี่เลย
จริงเหรอ
พูดเก่งอ่ะพูดเก่งเกิน
โอเคกูสมัครละ
เป็นแล้วต้องแต่งงานเลยนะ
จำ ฮะ
แต่งงานเลยนะทำเป็นอ่ะ
ถ้าแต่งกันแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านพี่เลยนะ
แต่เดี๋ยวอะไรแต่ง
แต่งงานกับพี่ไหมน้องอย่างนี้ได้ไหม
ไอ้อานพอแล้วครับ
แตะไม่ได้
กลับมาได้อะเปล่ากลับมาได้อะเปล่า
กลับมาได้หรือเปล่าอย่าแตะค่ะอย่าแตะนะคะ